สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนอการเขียน EA นะครับ พิสูจน์อีกหนึ่งระบบหนึ่งนะครับ ที่กำไรค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยครับก็ฝากเพจด้วยนะครับ เขียน EA ไปเรื่อยนะครับ กับช่อง YouTube นะครับ เขียน EA ด้วยตัวเองโดยใช้โปรแกรม เอฟ เอ็กซ์ Dima นะครับ อ่าอันนี้เป็นผล backtest เนาะนะครับ ทองคำสี่ชั่วโมงนะครับ e v t i c Delta เก้าสิบเก้า นะครับ ก็กำไร แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Profit Factor อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ออกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ออเดอร์นะครับ Win Rate อยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ ดอดาวก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ อาร์ ก็ประมาณ หนึ่งต่อสอง นะครับ อันนี้เป็นผล Backtest นะครับ ห้า ปีนะครับกลยุทธ์นี้นะครับผมก็ได้มาจากช่อง Channel Trade School นะครับ อาจารย์จะมาอัปเดตทุกๆวันศุกร์นะครับนะครับ ก็ดูเสร็จปุ๊บนะครับ ทุกๆกลยุทธ์นะครับ เราไปเรียนหรือว่าเราไปดูจากช่อง YouTube แล้วนะครับ เราก็ นำกลยุทธ์นั้นนะครับ ออกมาทำการเขียนนะครับ Template นะครับ นะครับใส่ indicator เข้าไปนะครับ จากกลยุทธ์นี้นะครับ อาจารย์จะใช้เป็น อี เอ็ม เอ ในการ confirm trend นะครับ แล้วก็ใช้ ซี ซี ไอ เป็น trigger ในการ entry นะครับในการเข้านะครับ อาร์ อาร์ ก็ประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว backtest ให้ดูก่อน นะครับ อันนี้ Optimize นะครับ เราเขียนเราเรียนเสร็จนะครับทำเป็น template แล้วก็ทำการ Optimize เนาะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือเราก็ต้องแบบพิสูจน์ก่อนว่าไอ้กลยุทธ์ที่เราเขียนมามันตรงตามเงื่อนไขไหม นะครับ อ่านี่ครับ อ่าแท่งเทียนอยู่ เอ่อแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ไหมแล้วก็ ซี ซี ไอ ตัด หรือยังอะไรเงี้ยครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นค่า spread นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เปิดเข้าไป ถ้าถูกต้องแล้วเราก็ทำการ อ่า run นะครับ โดยใช้ e v t i c อีกทีหนึ่งนะครับ ในการพิสูจน์เนาะ นี่กราฟลักษณะกราฟก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูรายละเอียดดีกว่า นะครับ ว่าเขียนยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เลย มีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็ใส่ input อะไรไปบ้างนะครับ ก็มี อี เอ็ม เอ นะครับ ซี ซี ไอ นะครับ แล้วก็ ซี ซี ไอ buy sell นะครับ แล้วก็ใช้ risk per trade นะครับ แล้วก็ ที พี กี่กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของ เอส แอล นะครับ แล้วก็จะมี ระบบอีก break even กันทุนนะครับ ที่กำไรเท่าไหร่นะครับ ให้เลื่อนมาปิดบังทุนนะครับ ก็ผมก็จะเริ่มต้นจาก no trade แล้วก็ใส่ spread filter ไปนะครับ ก็กรองนิดนึงนะครับ เผื่อช่วงตลาดผันผวน spread ตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเงื่อนไขแรก เงื่อนไขแรกนะ แท่งเทียนมากกว่า E M A นะครับ อันนี้คือแท่งเทียนมากกว่า E M A นะครับ เงื่อนไขที่ สอง ก็คือ C C I นะครับ ตัด C C I buy นะครับ C C I period ตัด C C I buy ที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ ให้มันเปิดออเดอร์นะครับ แล้วผมก็ใส่ blue candle เข้าไปก็คือให้มันเป็นแท่งสีเขียว จะ buy ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนสามเงื่อนไขนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของการ money management แหละนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็น risk per trade นะครับ ผมก็เอา S L วางไว้ตรงไหนวางไว้ที่ candle low แท่งที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ T P เป็นยังไงก็คือกี่เท่าของ stop loss นะครับ R R ก็คือ หนึ่ง ต่อ สอง ประมาณนั้น พอถึงเป็นฝั่ง sell ก็กลับเครื่องหมาย กลับเครื่องหมายนะครับ อันนี้ก็แท่งเทียนน้อยกว่า E M A เท่าไหร่นะครับ C C I ตัดเท่าไหร่ลงตัดลงเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแท่งสีแดงนะครับ risk per trade เหมือนกัน แล้วก็ stop loss ก็ต้องวางไว้ที่ high นะครับ แท่งที่หนึ่งนะครับ บวกไปกี่ pip นะครับ ประมาณนั้น stop loss กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นระบบ break even นะครับ ถ้ามีออเดอร์ถ้าเทรดนะครับ แล้วทำกำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ stop loss นะครับ ให้มันทำการ break even ที่บังทุนกี่จุดนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นการเขียน E A นะครับ พิสูจน์กลยุทธ์นะครับ ที่เราไปเรียนมานะครับ ซึ่งผลที่ผม Optimize มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่เป็นน่าน่าพอใจนะครับ ก็คือตกปีปีละเฉลี่ยปีละร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าเดือนหนึ่งนี่อาจจะออกออเดอร์ไม่เยอะนะครับพอห้าปีร้อยห้าสิบกว่าออเดอร์นี่แสดงว่าปีละสามสิบออเดอร์ประมาณตกเดือนละสองถึงสามออเดอร์เองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่เทรดเดอร์นะครับ สามารถที่จะนำมาใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็กำไรแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ทั้ง E A จะเอาไป run เอง หรือว่า E A ตัว เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ เพื่อที่จะไปเรียนรู้นะครับ ต่อยอดนะครับ ก็ทักมาหลังไมค์ไม่นะครับเพราะผมว่าขายไม่แพงนะครับ หลักพันนะครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟเนาะ กว่าจะได้แต่ละค่าเนี่ย Optimize เป็นวันสองวันนะครับ บางทีก็เป็นร้อยชั่วโมงนะครับ ก็พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็กาแฟนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ